ระบบสังหารเทพ ตอนที่ แปดสิบเอ็ด บรรลุ ในเหมันต์ฤดูสายธารกลายเป็นน้ำแข็ง เหล่าเด็กหนุ่มในวันนั้น วันนี้เริ่มเติบโตเป็นบุรุษกล้าโดยสมบูรณ์แล้ว กลางพายุหิมะคลั่ง หนึ่งอิสตรีจับกระบี่ยืนนิ่ง เฝ้ารอคอยบางสิ่ง อีกหนึ่งบุรุษหนุ่มดำน้ำลึกในห้วงสายธารในฤดูเหมันต์ ดูดซับกระแสไอเย็นเข้าร่าง หมู่มวลมัจฉาที่ต้องกระแสพลัง ถูกชักนำให้เวียนว่ายตามสายธารแห่งแหพลัง ดั่งมีตาข่ายที่มองไม่เห็นฉุดรั้งพวกมันไว้ จากหนึ่งชั้นกระแสพลังเป็นสองชั้น สามชั้น จนกระทั่งชั้นที่สี่ห้า คลื่นพลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแผ่นน้ำแข็งที่หนามากด้านบนแห่งสายธาร เริ่มมิอาจจะทนรับกับกระแสพลังนี้ไหว เสียงหักแตกของแผ่นน้ำแข็งดังไปหมด เสียงระเบิดดังไปทั่วท้องน้ำ เด็กหนุ่มในวันนั้นวันนี้เริ่มเติบใหญ่ มีเค้าโครงร่างของบุรุษแกร่งอย่างน่าใจหาย ร่างกายที่ได้สัดส่วนของชายชาตรี ผมดำสนิทเป็นประกาย หากแต่ผิวพรรณนั้นกลับไม่สู้ดี แม้กระแสพิษในร่างกายจะมีน้อยเต็มที จนถูกสะกดข่มได้เกือบทั้งหมด แต่รอยแผลเป็นก็ไม่ได้หายไปจากร่างกาย เฉียวเฟิงใช้เคล็ดวิชาตัวเบาเหยียบฟ้าทะยานก้าวสู่หมู่เมฆา ที่ตอนนี้มีสตรีงดงามที่สุดในใต้หล้า ยืนเหยียบฟ้าลอยตัวเฝ้ามองมันอยู่ เสียงอันนุ่มนวลเสียงหนึ่งดังขึ้น เจ้าทำได้ดีมากเฉียวเฟิง ในที่สุดก็ทะลวงผ่านระดับขั้นสูง เป็นระดับนักรบขั้นหนึ่งได้เสียที ยอดหญิงงามนางยิ้มอย่างพอใจ นางรู้สึกดีใจที่เฉียวเฟิงน้อยของนางนั้น สามารถก้าวหน้าเชิงยุทธได้อย่างรวดเร็วจากเมื่อสองปีก่อน ที่เด็กหนุ่มอยู่เพียงระดับฐานพลัง แต่เพียงเวลาไม่นานผ่านไปไม่ถึงสองปีดี ก็สามารถก้าวมาเป็นระดับขั้นนักรบได้ นางรู้สึกดีใจยิ่ง แต่นางหารู้ไม่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นเพียงละครบทหนึ่งที่ไอ้เด็กน้อยในสายตาของนางนั้นสร้างขึ้น เด็กน้อยเฉียวเฟิงในสายตานางนั้น ตอนนี้เป็นเด็กหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีแล้ว รูปร่างสูงใหญ่เกือบเกือบสี่ศอก หนึ่งศอกเท่ากับประมาณห้าสิบเซนติเมตร พระเอกณตอนนี้เฉียวเฟิงสูงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร เฉียวเฟิงยิ้มรับในคำชมอย่างจริงใจของอาจารย์หญิงผู้งดงาม มันก้มคำนับพร้อมกล่าวว่าตัวเองนั้นหาได้ทำสิ่งใด แต่เป็นเพราะได้อาจารย์สั่งสอนดี จึงมีความก้าวหน้าเช่นนี้ ยอดหญิงงามได้ยินดังนั้นก็ส่ายหัวเล็กน้อยแล้ว เจ้าลูกศิษย์ตัวน้อยของนางในวันนี้ เริ่มโตเป็นบุรุษขึ้นเรื่อยๆ แถมยังมีฝีปากกล้าและรู้จักพูดให้สตรีพอใจยิ่งนัก นางได้แต่บอกให้เฉียวเฟิงหยุดปากหวาน ไม่ต้องพูดกล่าวสิ่งใดอีก นั่นเพราะคำพูดของเฉียวเฟิงนั้นเกินจริงไปมาก วิชาเหล่านี้แม้นางจะสอนให้มัน แต่ความสามารถและความเข้าใจของเฉียวเฟิงนั้นเกินเด็กหนุ่มทั่วไป โดยมันมากจนไม่ว่านางจะสอนอะไรเฉียวเฟิงก็เข้าใจรวดเร็วเกินมนุษย์ การก้าวข้ามสองระดับในสองปี แม้จะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่มันก็มีข้อแม้ที่ต้องได้รับการดูแลอย่างดีจากยอดคน และได้การบำรุงทั้งโอสถวิเศษและมีสถานที่บ่มเพาะชั้นเลิศ แต่เฉียวเฟิงเด็กน้อยของนางนั้นเล่ามีอะไร เด็กน้อยมีเพียงยาระดับต่ำที่นางพอหาได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะไม่อาจจะขอให้มันได้มากกว่าศิษย์อื่น แม้นางจะพยายามเพิ่มเติมให้แล้ว แต่ก็ไม่ได้มากกว่าศิษย์ในทั่วไปเท่าไหร่ แม้เคล็ดวิชาของนางที่มอบให้เฉียวเฟิงฝึกก็นับว่าธรรมดา หากแต่การพัฒนาในระดับนี้คงต้องนับว่าเฉียวเฟิงน้อยของนางนับเป็นหนึ่งในยอดคนที่มีความสามารถในการฝึกฝน และเข้าใจในเคล็ดวิชายุทธได้อย่างรวดเร็วจริงๆ จึงบรรลุเคล็ดวิชาต่างๆได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ แต่ตอนนี้ยอดหญิงงามตัวนางเองก็ไม่อาจจะล่วงรู้ได้เลยว่า สิ่งที่นางเห็นนั้นแท้จริงนั้นยังเป็นแค่เพียงยอดปลายเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ออกมาของเฉียวเฟิงศิษย์รักของนางในตอนนี้เท่านั้น เพราะตอนนี้เฉียวเฟิงนั้นได้กลายเป็นผู้ฝึกปราณระดับจอมยุทธขั้นหนึ่งแล้ว เจ้าทั้งสองหยุดยกยอกันได้แล้ว เสียงดังแหวกอากาศมาแต่ไกล เมื่อมองไปที่ทิศทางของเสียง ก็มีหญิงงามสองคนบินมาด้วยเคล็ดวิชาตัวเบาชั้นสูง พวกนางคือสวีอันจีและพาลี่ศิษย์ติดตามนั่นเอง วันนี้ท่านเจ้าสำนักเรียกประชุมศิษย์ในและคณาจารย์ทุกคนต้องเข้าร่วมประชุม เจ้าจะเสียเวลาอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว มีเหตุด่วนอะไรหรือศิษย์พี่หญิง ยอดหญิงงามถามด้วยในตาใสซื่อ เจ้าคงลืมวันเดือนปีหมดสิ้นเสียแล้วสิอี้เฟย เอาแต่ใส่ใจไอ้ศิษย์ตัวน้อยที่ตอนนี้กลายเป็นบุรุษสูงร่ำคนนี้ ที่พามันมาเก็บตัวฝึกวิชาจนไม่รู้ว่านี่ถึงกำหนดเจ็ดปีของงานประตูสวรรค์แห่งทวีปบูรพาของเรา ที่กำลังจะเปิดออกอีกครั้งแล้ว เหล่าสำนักน้อยใหญ่ต่างจัดหาศิษย์ชั้นยอดที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าร่วม ข้าจึงต้องมาแจ้งแก่เจ้าว่า รอบนี้เจ้าจะให้ใครไปบ้างในฐานะศิษย์ของเจ้า อี้เฟย เจ้าอย่าลืมสิ ตอนนี้เจ้ามีฐานะเป็นอาจารย์ของสำนักแล้วนะ ไม่ใช่ศิษย์ในแบบในอดีต ยอดหญิงงามแทบจะไม่ต้องคิด นางเอามือจับที่ไหล่ทั้งสองข้างของเฉียวเฟิงทันที นี่เจ้า สวีอันจีเห็นดังนั้นถึงกับทำหน้าเซ็งทันที นางแอบโกรธน้องหญิงของนางสวีอี้เฟยเล็กน้อย นั่นไม่ใช่เพราะว่านางไม่ชอบเฉียวเฟิงหรอกนะ หากแต่หลายปีนี้ ตั้งแต่นางรับเอาเจ้าเด็กหนุ่มอาภัพเฉียวเฟิงเป็นศิษย์ติดตาม หลายๆคนก็ครหาและแอบติฉินนินทานางอย่างลับๆไม่น้อย นั่นเพราะเฉียวเฟิงแม้จะเป็นเด็กน้อยแต่ก็นับว่าเป็นบุรุษเพศ นับวันก็จะยิ่งเติบใหญ่ขึ้น การให้เฉียวเฟิงเป็นเด็กติดตามนั้น หลายๆคนย่อมไม่เห็นควร ไม่ว่าคณาจารย์หรือศิษย์ชั้นนอกในต่างก็ไม่พอใจเรื่องนี้กันทั้งนั้น หากแต่กลับเป็นสวีอี้เฟยเองที่ยืนกรานต้องการเด็กหนุ่มจึงทำให้ทุกคนต้องยอมรับ หากแต่ในปัจจุบันเสียงติฉินนินทาก็นับวันมีแต่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องด้วยเฉียวเฟิงตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มใหญ่รูปร่างส่วนสูงในตอนนี้ก็ไม่แพ้บุรุษเพศวัยฉกรรจ์คนใดเลย สวีอันจีเห็นดังนี้นางจึงพยายามจะเตือนสวีอี้เฟยน้องหญิงแสนรักของนางอยู่หลายครั้งหลายครา หากแต่คำพูดของนางกลับเป็นเพียงแค่ลมปากเท่านั้น นางหันไปมองเฉียวเฟิงเล็กน้อยก่อนถอนหายใจเบาๆ นั่นเพราะสำหรับนางแล้วเฉียวเฟิงก็นับว่าถูกใจนางอยู่บ้าง ตลอดหลายปีเด็กหนุ่มทำหน้าที่ดูแลและติดตามสวีอี้เฟยเป็นอย่างดี ไม่ขาดตกสิ่งใดเลย แถมตัวเฉียวเฟิงนั้นก็มีความเป็นสุภาพบุรุษเป็นอย่างมาก ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังนาง นอกจากนั้นกิริยามารยาทต่อผู้คนก็สุภาพดั่งชนชั้นสูง ไม่มีสิ่งใดให้นางตำหนิแม้แต่น้อย นอกจากนั้นศิษย์รักพาลี่ผู้เป็นศิษย์ติดตามของนาง ก็ยังสนิทสนมกับเฉียวเฟิงไอ้หนุ่มผู้นี้อีก ทำให้นางมีโอกาสพูดคุยพบปะกับเฉียวเฟิงอยู่บ่อยครั้งไม่น้อยกว่าใครๆ ทำให้นางรู้ว่านิสัยใจคอแท้จริงของไอ้หนุ่มเฉียวเฟิงนั้นเป็นเช่นไร แต่อนิจจาคำนินทาของผู้คนก็มากมายนัก ไม่ว่าจะเป็นคนภายนอก ภายใน ทั้งต่อตัวเฉียวเฟิงและยอดหญิงงาม และนั่นก็เป็นเรื่องที่ทำให้ศิษย์พี่อย่างนาง ที่รักและเป็นห่วงน้องหญิงคนนี้ปวดหัวแบบสุดๆอยู่ตลอด เอาล่ะ เอาล่ะ ข้าจะไม่พูดอะไรแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวท่านพ่อของเจ้ากับท่านพ่อของข้าและท่านเจ้าสำนักจะรอนาน สิ้นคำพูด นางก็จับมือยอดหญิงงามและใช้วิชาตัวเบาโบยบินไปทางสำนักบรรจบฟ้าอย่างรวดเร็ว โดยมีเฉียวเฟิงและพาลี่ติดตาม โดยที่ในระหว่างทางเฉียวเฟิงและพาลี่ใช้วิชาทางจิตพูดคุยกันตลอดทาง ศิษย์พี่ ท่านจะไปที่นั่นด้วยใช่ไหม เฉียวเฟิงหลับตานิ่งสักพัก คิดอะไรครู่หนึ่ง ไม่ได้ตอบอะไรพานลี่ในทันที นั่นเพราะเฉียวเฟิงกำลังนึกถึงเรื่องราวในชีวิตก่อนของตัวเอง และพยายามเปรียบเทียบช่วงเวลานี้กับช่วงเวลาในเกมสังหารเทพอนันตภพว่าเป็นช่วงใด และในสามสี่อึดใจ มันก็นึกถึงอีเวนต์พิเศษของเกมสังหารเทพอนันตภพในช่วงต้นขึ้นมาได้
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ